ได้ปะ มายังอาจารย์ มายัง ได้เหรอโอเคครับสวัสดีนะครับหมอท็อปนะครับแพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูเคสนี้ด้วยกันเลยครับในสไลด์ที่โชว์นี้นะครับ น้องนี้เป็นคนไข้ของเราเกิดภาวะเมื่อก่อนน้องผมหนามากได้เป็นอย่างนี้นะครับเกิดภาวะเรียกว่าผมร่วงอย่างฉับพลัน ก็ อย่างแรกเลยเนี่ยโรคเรียกว่าโรค TE แล้วกันผมใช้ภาษาง่ายๆกินยาแล้วมันจะรักษาได้หรือเปล่าแล้วถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราไม่ได้รักษาจะมีข้อเสียอย่างไร ก็ต้องย้ำนี่คือเคสตัวอย่างจริงๆที่มาหาเรา เคสนี้น้องมีภาวะเรียกว่าเจ็บป่วย หลังจากเจ็บป่วยติดเชื้อไวรัสที่บริเวณร่างกายติดเชื้อไวรัสเป็นไข้หวัดแล้วก็เจ็บป่วยหลายโรค ผมร่วงอย่างฉับพลันบางมาก ปกติแล้วเนี่ยผมในร่างกายเนี่ยมันจะมีภาวะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยช้าๆค่อยๆไปมีเรียกว่าเส้นใหญ่เส้นบางเส้นเล็กเส้นหนาแต่น้องภาวะน้องท่านนี้ก็คือมีภาวะเรียกว่าคนไข้ท่านนี้ผมร่วงโดยภาวะที่เรียกว่า TE เนี่ยถ้าทิ้งไว้ต้องย้ำนะฮะ รักษาไม่ทันเนี่ยมันจะแก้ไขยากปกติ TE ที่เราเจอเคสทั่วไปเนี่ยมันจะแค่บางๆเล็กน้อยหลังภาวะเครียดหลังภาวะคลอดบุตร หรือว่าหลังจากเจ็บป่วยเรื้อรังที่เราพบได้นะครับแต่คนไข้ท่านนี้เป็นเขาเรียกว่า extra case extra ordinary case เป็นเคสที่ภาวะฉับพลันและรุนแรงต้องย้ำรุนแรงมาหาเราครั้งแรกเราคุยความหวังกันว่า ใช้เวลานะครับในการรักษาเดี๋ยวเราจะใช้เป็น combination เทคนิคในการรักษา อย่างแรกเลยต้องตรวจก่อนเราใช้สแกนก่อนว่า คนไข้มีผมฝอยเส้นเล็กไหมเคสนี้เราตรวจนะฮะต้องย้ำเลยว่ามีผมฝอยรากไม่ได้ตายนะครับต้องย้ำเลย ที่ผมใช้ให้คนไข้ท่านนี้คือใช้ตัว Nano Fat Nano Fat คือการใช้คนไข้เนี่ยเราจะไขมันของคนไข้เนี่ยออกมา search ได้นะฮะใน Chat GPT หรือว่า Google Search และที่ผมไปประชุมมาทั่วโลกไปเป็น speaker หรือบรรยายให้แพทย์ต่างชาติว่า Nano Fat หรือไขมันของคนไข้ เราใช้เป็น standard ในการช่วยการรักษาภาวะผมร่วง น้องท่านนี้ผมใช้ตัว Nano Fat ควบคู่กับการรักษาเพื่อให้เกิดเรียกว่าภาวะ recovery หรือเกิดฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนี่ผมไม่ให้ดูหลังทำนะครับหลายท่านถามบอกว่า อ้าวหมอท็อปแล้วเห็นผลแค่นี้เองเหรอใช้ตัว Nano Fat ต้องย้ำนะฮะว่า นี่คือ1เดือนที่เราทำให้กับคนไข้ไปคนไข้มา follow up บอกหมอมันดีขึ้นในระดับหนึ่งผมไม่ดูนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมคุยกับคนไข้ว่าเราใช้ตัว combination อีกตัวหนึ่งเรียกว่าตัว FRM หรือท่าน search Chat GPT ด้วยนะครับ Fractional RF for hair loss นะครับ ต้องย้ำนะฮะว่ากว่าภาวะที่ผมร่วงจากตอนแรกแล้วมาขนาดนี้เราใช้ Nano Fat เนี่ยถือว่าเร่งได้เร็วมากๆแล้วปกติเนี่ยถ้าเราไม่รักษาหรือรักษาช้าเนี่ยการตอบสนองจะไม่ได้ดีมาก เราใช้ FRM ในการกระตุ้นเป็นเครื่องนะฮะปล่อยเข็มเล็กๆเข้าไป แล้วก็ไปกระตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงที่หนังศีรษะมากขึ้น นี่ผมมาให้ดูว่าจากครั้งแรก Nano Fat ครั้งที่ 3 ที่เราทำ FRM combination นะครับ เพื่อ เรียกว่ากู้แล้วกัน กู้ซากผมที่ว่ามันตายไปแล้วเนี่ยให้กลับมา สุดท้ายเนี่ยคนไข้มา follow up นี่คือ end point หรือสิ้นสุดการรักษา ผมดีใจมากเคสนี้ที่เราสามารถกู้มาได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน 3-5 เดือน ตรงนี้นะครับที่เราทำให้ดูว่าหลังจากผ่านไปแล้วเนี่ยประมาณ 4 เดือนแล้วเนี่ยคนไข้ก็กลับมาแล้วก็ เรียกว่าเหมือนกับได้ชีวิตใหม่กลับมาในการรักษา แต่ผมต้องย้ำทุกครั้งเสมอเวลาท่านดูวิดีโอคลิปนี้ ไม่ใช่ทุกเคสที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ นี่เป็นหนึ่งในเคสที่เป็น success story นะครับ จาก combination technique ก็เป็น wrap up อีกครั้งหนึ่งผมต้องขอบคุณคนไข้ท่านนี้ด้วยนะครับ ที่ให้ความกรุณาให้ผมไปแชร์เคส เป็นหนึ่งในแพทย์ไทยที่ไปบรรยาย งานในระหว่างประเทศ และล่าสุดก็ผมกลับมาจากงานบรรยายที่สเปนครับเป็นงานประชุมเกี่ยวกับการปลูกย้ายเซลล์รากผม เรากำลังเรียกว่า รวบรวมเทคนิคทั้งหมดที่ช่วยต้องย้ำนะกันที่ช่วย คนไข้ที่มีภาวะผมร่วงแล้วยังไม่ต้องปลูกผม แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปเป็นคลิปให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ